เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ
ร้อนมากที่สุดเลยค่ะตอนนี้
เพื่อนๆที่ออกกำลังกายนะครับอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะครับเป็นห่วง วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 9 คู่นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
ค่ะ
เราไปเริ่มกันที่เกมแรกครับเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน TNT นะครับ Toronto Raptors เดินทางไปเยือน Boston Celtics
ในเกมการแข่งขันวันนี้ Toronto Raptors ยังคงเจอปัญหาทั้งผู้เล่นแล้วก็โค้ชค่ะยังคงอยู่ในโควิด -19 Protocol มีผู้เล่นเพียงแค่ 8 คนเท่านั้นตามเกณฑ์ขั้นต่ำของ NBA แต่ว่าพอเปิดเกมมาแล้วจริงๆเนี่ยค่ะก็เป็น Toronto Raptors ค่ะที่สามารถยิงได้ดีกว่าค่ะโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนนำโดย Chris Boucher ค่ะ Norman Powell แล้วก็ Stanley Johnson ทำให้พวกเขาเนี่ยมีเกมที่ดีกว่าแล้วก็ออกนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรกในขณะที่ทาง Boston Celtics เนี่ยยังคงได้เจสันเททัมเป็นแกนหลักในการทำแต้มทั้งการยิง 2 และ 3 คะแนนร่วมกับเจเรนบราวน์ถึงแม้ว่าวันนี้ค่ะทั้งคู่เนี่ยนะคะจะมีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะในการยิงลูกโทษแต่พวกเขาก็สามารถช่วยกันป่วน Toronto Raptors แล้วก็โจมตี Toronto Raptors อย่างต่อเนื่องทางเกมหันไปดูทางฝั่งของ Kemba Walker บ้างค่ะวันนี้นะคะการยิงของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เขาก็มีส่วนร่วมกับเกมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ช่วยทีมได้เป็นอย่างดีหลังจากที่ Boston Celtics เนี่ยตามซะเป็นส่วนมากเปิดครึ่งหลังมาค่ะในช่วง quarter ที่3เนี่ยก็ไล่ซัด Toronto Raptors ซะเป็นชุดเลยทีเดียวนะคะ
เป็นชุดเลย
Toronto Raptors ในวันนี้ค่ะเสียดายอย่างเดียวที่คายลาวรี่เนี่ยไม่ร้อนแรงเท่าที่ควรถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะ assist ให้กับเพื่อนได้เป็นกระบุงในช่วงครึ่งหลังเนี่ยค่ะ Raptors พยายามไล่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่ไหวต้าน Boston Celtics ไม่ไหวจริงๆทำให้เป็น Boston Celtics สามารถคว้าชัยชนะได้ก่อนที่จะเข้าสู่ All Star Break ค่ะและผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Toronto Raptors ได้ Chris Boucher ค่ะ 30 แต้ม 5 rebound ยิงสุดยอดเลยวันนี้ 73.3% Norman Powell 25 แต้ม 4 assist Field goal 41.2% ส่วน Boston Celtics นะคะก็ได้เจสันเททัม 27 แต้ม 12 rebound ยิงดีด้วยค่ะวันนี้ 60% เจเรนบราวน์ 21 แต้ม 7 rebound 4 assist สมกับเป็น 2 All Star ของทีมเลยค่ะจบเกม Boston Celtics เอาชนะ Toronto Raptors ไปได้ 132-125
ก่อนอื่นนี้ต้องขอชื่นชมหัวใจของ Raptors จริงๆนะครับพวกเขาเนี่ยสู้ได้อย่างดีจริงๆแม้จะมีผู้เล่นลงสนามทำการแข่งขันได้เพียง
ค่ะ
8 คน ตัวจริงทุกคนเนี่ยสู้ตายจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทัพสำรองครับเขาได้คริสบูเชนะครับกับเทอร์เรนซ์เดวิสสองคนนี้ทำรวมกัน 52 แต้มเข้าไปแล้วนะครับโดยคริสบูเชเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีลุ้นผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีครับแม้ว่าจอร์แดนคลาร์กสันของยูทาห์แจ๊สเนี่ยจะโดดเด่นกว่า
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่ธรรมดานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆถ้าเกิดเขายืดแขนกางออกไปนะครับ wingspan ของเขาเนี่ยยาวถึง7ฟุต4นะครับเรียกว่ายาวมากๆจริงๆครับและเขายังเป็นคนเดียวนะครับในลีกตอนนี้นะครับที่มีการยิง3คะแนนลงอย่างน้อย
ใช่ค่ะ
50 ลูกกับการบล็อกอีกอย่างน้อย 50 ครั้งครับไม่ธรรมดาจริงๆการพักเบรกช่วงครึ่งฤดูกาลใน All Star Break เนี่ยครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทางทีมเนี่ยต้องการอย่างยิ่ง หลังจากที่กลับมาจาก All Star Break นะครับพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Atlanta Hawks ครับ เช้าวันศุกร์ 12 มีนาคม 7 โมงครึ่งครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ
อือฮึ
Raptors ที่กลับมาครบๆเนี่ย
อืม
พวกเขาจะเร่งเครื่องแค่ไหนครับในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลในส่วนของ Boston Celtics ครับชัยชนะวันนี้ทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะ
อะฮะ
4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับถือว่าดีที่สุดในฤดูกาลนี้แล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ย 14 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปถึง 9 ครับในช่วงนั้นเนี่ยโค้ชแบรดสตีเวนเนี่ยค่อนข้างเซ็งกับผลงานของทีมตัวเองนะครับเขาได้มีการพูดคุยกับนักกีฬาในทีมครับแล้วก็เหมือนเป็นการท้าทายนักกีฬาครับบอกว่า
อืม ค่ะ
ช่วง 4 เกมสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ All Star Break เนี่ยช่วยชนะให้ดูหน่อยติดต่อกันสัก 4 เกมได้ไหมขอทำให้ดูหน่อย และพวกเขาทุกคนก็ตอบสนองโค้ชแบรดสตีเวนได้ดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทัพสำรองตัวจริงทุกคนเนี่ยทำได้อย่างดี ในส่วนของทัพสำรองนี้น่าชื่นชมมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเพตันพริชเชตนะครับกับโรเบิร์ตวิลเลียมสองคนนี้เนี่ยยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอจริงๆ
อืม
แล้ววันนี้มาได้เจฟทีครับกับแกรนท์วิลเลียมอีกโอ้โหวันนี้เลยยิ่งทำให้ทัพสำรองของ
อืม
Boston Celtics ค่อนข้างโดดเด่นจริงๆครับและอีกหนึ่งคนครับที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนั่นคือเคมบาวอลเกอร์ครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง
อืม
10 เกมหลังสุดเนี่ยผลงานการเล่นของเคมบ้าเนี่ยดีขึ้นมากนะครับ แต้มเฉลี่ยเนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น 21.9 แต้มต่อเกมแล้วขึ้นหลัก
อืม
20 แล้ว และไม่ใช่แค่การทำแต้มนะครับ การแอสซิสต์ของเคมบ้าวอลเกอร์ก็ขึ้นด้วยครับ เป็น 4.8 ครั้งต่อเกม
อือฮึ
การยิง 3 คะแนนตอนแรกๆนี่ไม่ถึง 30%นะครับ ตอนนี้กระโดดขึ้นมาเป็น 42%แล้วครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมตอนนี้เนี่ย Boston Celtics ค่อนข้างค่อยๆ
ค่ะ
เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับเจสันเททัมเขาก็ได้พูดถึงการแข่งขัน All Star ที่จะมีขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาดีใจแล้วก็แฮปปี้มากๆครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้เล่นกับเพื่อนสมัยตั้งแต่เด็กระดับมัธยมนะครับนั่นคือแบรดลีย์บิลทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในทีมเควินดูแรนต์นะครับ
อือฮึ ค่ะ
โดยเจสันเททัมเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงแทน KD ที่บาดเจ็บ ส่วนแบรดลีย์บิลเนี่ยทางเควินดูแรนต์ก็ทำการ
อะฮะ
draft เข้ามาร่วมทีมครับหลังจากกลับมาทาง All Star Break เนี่ยครับเกมแรกของพวกเขาเนี่ยก็ต้องเจองานหนักเลยนะครับเจอกับกัปตันทีมของ All Star เนี่ยแหละครับ Brooklyn Nets ครับโอ้โหวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมนะครับ7โมงครึ่งห้ามพลาดครับเราไปต่อที่เกมต่อไปครับ LA Clippers เดินทางไปเยือน Washington Wizards
สำหรับวันนี้ค่ะทาง Clippers เนี่ยจะไม่มีมาคัสมอริสนะคะเนื่องจากมีอาการ concussion ค่ะหรือว่าสมองกระทบกระเทือนจากเกมที่แล้วค่ะที่ชนกับศอกของเจเรนบราวน์วันนี้ทางทีมเนี่ยก็ให้พักไปก่อน แล้วก็จะไม่มีพอจอชค่ะเนื่องจากก่อนการแข่งขันเนี่ยมีอาการมึนหัวเล็กน้อยนะคะโค้ชเลยขยับเอาเรจจี้แจ็กสันขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรก เปิดเกมมาไม่นานคาวายเนี่ยก็เจอปัญหาการฟาวล์เล่นงานนะคะต้องออกไปนั่งยาวในช่วง quarter แรกค่ะวอชิงตันวิซเซอร์สเนี่ยก็ฉวยโอกาสในช่วงนี้แหละค่ะบุกขึ้นมาเป็นฝ่ายนำนะคะทีนี้พอมาในช่วง quarter ที่2เนี่ยคาวายสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้แล้วนะคะผลงานของ LA Clippers เนี่ยก็ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของคาวายเองแพทริกเบเวอรี่ค่ะ เอวิซาซูบะหรือว่าจะเป็นลุคเคนนานะคะทำให้ในช่วง quarter ที่2เนี่ยเป็น LA Clippers ที่กลับขึ้นมานำทีนี้ค่ะ พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยค่ะ โอ้โหวอชิงตันวิซเซอร์สเนี่ยก็สู้ตายเลยทีเดียวนะคะนำโดยแบรดลีย์บิลเครื่องจักรโกยแต้มของ NBA เช่นเคยค่ะ แม้ว่าวันนี้การยิงของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าการเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษเนี่ยยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง แล้ววันนี้ยิงลูกโทษเนี่ยแทบจะไม่พลาดเลยทีเดียวรัสเซลเวสต์บรูคค่ะ วันนี้ก็สามารถเสริมกับแบรดลีย์บิลได้เป็นอย่างดีทั้งการแอสซิสต์และก็การ rebound ในยามที่ต้องช่วย 2 คนนี้ทำแต้มค่ะ ผู้เล่นคนอื่นในทีมนะคะ ก็สามารถทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นรุยฮาชิมุระ เดวิสเบอร์ทานค่ะ หรือว่าจะเป็นโมแวกเนอร์ จากเกมที่คิดว่า LA Clippers น่าจะเก็บไปได้ง่ายๆ ก็กลับกลายเป็นเกมที่บี้กันมากๆผลัดกันนำผลัดกันตามอยู่กว่า
จริงครับ
19 ครั้งนะคะ ในช่วงท้ายเนี่ยโหบี้กันแบบสนุกปวดใจจริงๆค่ะ
จริงครับไม่น่าเชื่อ
แล้วก็เป็น LA Clippers ที่พลาด rebound ลูกโทษสุดท้าย หมดโอกาสตีเสมอหรือว่าคว้าชัยชนะนะคะ และแบร์รี่บิลค่ะ ก็พาทีม Washington Wizards คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่จะเข้าสู่ All Star Break และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ LA Clippers ได้คาวายเลเนอร์ด 22 แต้ม 5 rebound 3 assist field goal 50% Patrick Beverley 17 แต้ม 3 rebound ค่ะ ยิงระดับ 60%ทั้ง 2 และก็ 3 คะแนน ในฝั่งของ Washington Wizards ค่ะ ได้ Bradley Beal 33 แต้ม 7 rebound field goal 39.1%แต่ลูกโทษนี่นะคะ 15 เข้า 14ค่ะยอดมากๆ Russell Westbrook 29 แต้ม 9 rebound 11 assist ขาดไป rebound เดียวก็จะเป็น triple double แล้วนะคะเนี่ย จบเกม Washington Wizards เอาชนะ LA Clippers ไปได้อย่างผิดคาด 119 ต่อ 117
เกมวันนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ Washington Wizards เนี่ยมีการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ
นะคะ จริง ยอดเยี่ยมมาก ๆค่ะ
พวกเราสองคนขอให้ฉายา Washington Wizards ว่าเป็นทีมแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับโอ้โหเพราะว่าเจอกับทีมใหญ่ๆนี่เก็บเรียบจริงๆไม่ว่าจะเป็นอย่าง Brooklyn Nets Denver Nuggets LA Lakers LA Clippers และก็
อ่าฮะ
Boston Celtics ครับเก็บเรียบหมดเลยครับอย่าง
อืม
Brooklyn Nets แล้วก็ Denver Nuggets เนี่ยพวกเขาเก็บมาถึง2เกมแล้วนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้จริงๆในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมการเล่นของพวกเขาจริงๆนะครับในส่วนของทัพสำรองเนี่ยถือว่าเป็นรอง
ค่ะ จริง
LA Clippers แบบเยอะมากๆแต่พวกเขาไปเอาคืนได้ครับจากการทำแต้มวงในแล้วก็การเปลี่ยนจากการ
ค่ะ
turnover ของ LA Clippers มาเป็นแต้มเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากๆวันนี้พวกเขาทำได้ดีมากๆนะครับการ
ค่ะ
turnover ของทีมอยู่แค่9ครั้งเท่านั้นในขณะที่ทั้ง LA Clippers เนี่ยกระโดดไปถึง17ครั้ง
อืม
เยอะจริงๆครับในส่วนของ Russell Westbrook ครับวันนี้เนี่ยยิง3คะแนนเกิน3ครั้งนะครับวันนี้ยิงไป4ครั้งแต่ทีมชนะครับวันนี้ถือว่าโอเคครับ
ค่ะ
สถิติของเขาวันนี้ทำไป29แต้มและการทำ29แต้มในวันนี้ทำให้เขาแซงวอลเบลลามี่นะครับขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนที่37ครับของประวัติศาสตร์
อ่าฮะ
NBA ในการทำแต้มภาพรวมทั้งหมด 29,959 แต้มแล้วครับก็ต้องถือว่าสภาพร่างกายและการเล่นของ
อือฮึ
Russell Westbrook เนี่ยค่อยๆเข้าที่และก็เข้ากับทีมได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะยิงลูกโทษได้ค่อนข้างแย่สถิติในการยิงลูกโทษในฤดูกาลนี้ถือว่าต่ำที่สุดในชีวิตการเล่น
อืมใช่ค่ะ อืม
NBA ของตัวเองก็ตามแต่โค้ชสกอตต์บรูคเนี่ยเขาก็ยังมั่นใจในรัสเซลเวสต์บรูคครับสกอตต์บรูคนี่คืออดีตโค้ชของรัสเซลเวสต์บรูคตั้งแต่สมัยที่อยู่กับ
อ่าฮะ
OKC นะครับเขาบอกว่าเขาเห็นรัสเซลเวสต์บรูคเนี่ยพยายามซ้อมทุกวันเลยซ้อมเน้นมากๆไม่ว่าจะเป็นการยิง3การยิงลูกโทษแต่ถ้าเกิดการยิง3เนี่ยไม่ต้องยิงเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่การยิงลูกโทษเนี่ยต้องยิงให้ลงจริงๆครับหลังจากกลับมาจาก
ค่ะ
All Star Break ครับพวกเขาจะต้องเดินทางไปเยือน Memphis Grizzlies ครับวันพฤหัสที่ 11 มีนาคม 8 โมงเช้าครับห้ามพลาดในส่วนของ
ค่ะ
LA Clippers ครับในเกมวันนี้ถือว่าเป็นความผิดหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับของทีมที่ต้องแพ้ถึง2เกมติดก่อนจะเข้าสู่ All Star Break ครับ ในส่วนของพอลจอร์จเนี่ยก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยตามข่าวคือมีการมาทำการซ้อมนะครับแต่สภาพร่างกายของเขาไม่ไหวครับเขาบอกว่าเขารู้สึกมึนหัวหนักๆเหมือนกันทางไทรอลูเนี่ยก็เลยให้พักไปก่อนเป็นการเฝ้าระวังอย่างที่แอดมินตูนพูดอาการที่เขาบอกนะครับคือเขาใช้คำว่า
ค่ะ อือฮึ
dizziness
ค่ะ
dizziness ก็คือแบบมันมึนๆวินเวียนอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้เกี่ยวกับโควิด
มึนๆ อืม
-19 อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับพวกเราแฟนบาสเนี่ยก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อนะครับว่าตัวของพอลจอร์จเนี่ยเขาจะสามารถลงทำการแข่งขันใน
อือฮึ
All Star ได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไหวครับพักสักวัน2วันได้แต่ก็พร้อมทำการแข่งขันได้และวันนี้ในช่วงท้ายเกมครับที่เกมมันกำลังบีบๆเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดนะครับว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
LA Clippers เนี่ยเขาต้องการผู้เล่นลักษณะที่เป็นแบบ playmaker จริงๆครับ
ค่ะ
ขึ้นมายืนในตำแหน่ง point guard เนี่ยมาคอยช่วย run เกมคอยแบ่งเบาภาระความกดดันต่างๆของคาวายเลเนอร์ดครับโดยเฉพาะในช่วงที่ทีมไม่มีพอลจอร์จแบบนี้หรือจะเป็นในช่วงที่แบบมีแต่พอลจอร์จไม่มีคาวายเลเนอร์ดก็ตามครับเราต้องมาติดตามชมกันอีกทีนึงนะครับว่าก่อนเส้นตายการเทรด
อืม อือฮึ
25 มีนาคมอย่างที่บอกทีมของ LA Clippers เนี่ยจะมีใครเข้ามาเสริมทีมครับถ้าเกิดเอาเข้ามาเติมเต็มในจุดนี้ได้เนี่ย LA Clippers ค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะครับในส่วนของคาวายเลเนอร์ดครับหลังจากจบเกมเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงความคาดหวังนะครับในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเขาบอกว่าเขาจะพยายามชนะให้มากที่สุดครับพร้อมกับผสมผสานการเล่นให้มันกลมเกลียวกันมากขึ้นเคมีในทีม
อือฮึ อืม อืม
การ run เกมต่างๆการปิดแต้มการปิดเกมเนี่ยเพื่อจะเดินหน้าเข้าสู่เพลย์ออฟได้แบบนิ่งๆแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจเนี่ยนะครับสำหรับเกมถัดไปหลังจากที่กลับมาจาก All Star Break เนี่ยนะครับเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ
ค่ะ
Golden State Warrior ครับวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมนะครับ 10 โมงเช้าสนุกแน่นอนครับเราไปปิดท้ายกับเกมสุดมันก่อนเข้า All Star Break ครับ Milwaukee Bucks เดินทางไปเยือน Memphis Grizzlies
เปิดเกมมาวันนี้ค่ะ ทาง Milwaukee Bucks เนี่ยยังคงใช้ Jrue Holiday ในบทบาทตัวสำรองเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกัน หลังจากที่กลับมาจากการติดเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
-19 แล้วพอเริ่มเกมเนี่ยค่ะก็ดูเหมือนว่า Milwaukee Bucks เนี่ยน่าจะคว้าชัยชนะไปได้แบบง่ายๆ เพราะว่าเขาใช้การกดดันเกมรับค่ะ แล้วก็การปิดแต้มวงในใส่เมมฟิสบีบให้พวกเขาเนี่ยต้องยิงวงนอกเมมฟิสในขณะนี้เนี่ยเป็นทีมที่มีการทำแต้มวงในดีที่สุดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะ เพราะว่าจามอแรนเนี่ยพลาดหมดเลยค่ะทำให้ Milwaukee Bucks เนี่ยออกนำไปก่อน 31-17 ในส่วนของ Milwaukee Bucks นั้นก็ได้พญากวางเนี่ยแหละค่ะที่มีผลงานอันยอดเยี่ยมทั้งเกมรุก แล้วก็เกมรับนะคะทะลวงห่วงครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะรวมไปถึงการบล็อกค่ะ
อืม
แล้วก็การขโมยคริสมิลตันในวันนี้ค่ะก็เสริมการเล่นของพญากวางได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าการยิงของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควร แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังนี่สิคะการยิงแล้วก็การเล่นเกมบุกของบัคส์ก็สะดุดไปซะอย่างนั้นเครื่องจากร้อนๆอยู่ๆก็เย็นไปเลยค่ะ
อืม
แต่ในทางกลับกันค่ะเมมฟิสค่ะ เครื่องของจามอแรนเนี่ยก็ร้อนขึ้นมานะคะ ยิงเอายิงเอาข้ามเอาข้ามเอาไม่ได้แต้มก็ได้ฟาวล์รวมไปถึงดิลลอนบรูคค่ะแล้วก็โจนาสที่ช่วยเก็บแต้มวงในแล้วก็ระยะกลางได้เป็นอย่างดี
อืม
จากที่ตามเป็น 10เนี่ยกลับขึ้นมานำร่วม 10 แต่บัคส์ในวันนี้ค่ะก็แสดงให้พวกเราทุกคนเห็นเลยว่าทำไมพวกเขาถึงยอมเสียสิทธิ์ draft มากมาย เพื่อเอา Jrue Holiday มาร่วมกับทีมนะคะในช่วงท้ายเกมเนี่ยค่ะช่วงที่พวกเขาเนี่ยไม่มีเวลานอกเหลือแล้วเนี่ย
จริงครับ
Jrue Holiday แสดงให้เห็นถึงความนิ่งและก็ความเหนือความแน่วแน่เหมือนจะพยายามบอกพญากวางว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการเองลูกสุดท้ายนี้ค่ะ ยิง 2 คะแนน baseline ลงไปคว้าชัยชนะให้กับ Milwaukee Bucks เฉยเลยค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Memphis Grizzlies ค่ะ ได้จามอแรน 35 แต้ม 6 rebound 5 แอสซิสต์ทำทุกอย่างให้กับทีมแล้วจริงๆดิลอนบรูค 23 แต้ม 4 rebound 7 แอสซิสต์ยิง 3 คะแนนไม่ดีค่ะ แต่วันนี้ก็ช่วยเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษได้ดี ส่วน Milwaukee Bucks ได้ยานัส อันเทตคุมโปค่ะ 26 แต้ม 11 rebound 8 แอสซิสต์เกือบจะ triple double เลยนะคะคริส มิดเดิลตัน 22 แต้ม 10 rebound ค่ะ เป็น double double จบเกม Milwaukee Bucks เฉือนเอาชนะ Memphis Grizzlies ไปอย่างระทึก 112-111
สำหรับ Memphis Grizzlies นะครับจามอแรงเนี่ยเขาแสดงให้เห็นหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำของทีม
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมวันนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดเกมมาเลย quarter แรกเนี่ยการยิงก็แย่อะไรก็แย่ไปหมด แต่เขาไม่เคยหลุดโฟกัสเลยนะครับเขาไม่ยอมให้ผลงานแย่ๆในช่วง
ค่ะ
quarter แรกเนี่ยมาเอฟเฟกกับเวลาในการเล่นที่เหลือเลยนะครับ ในช่วงหลังเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการลุย ไม่ว่าจะเป็นการยิง โดยเฉพาะยิง 3 คะแนนก็ทำได้ครับ ในช่วงแรกเนี่ยยิงไม่ลงเลยนะครับ แต่เขาก็ยังมั่นใจและเขาก็เชื่อว่าเขาทำได้ แต่เพื่อนๆดูผลงานครับวันนี้กดไป 30 กว่าแต้ม และอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมในเกมวันนี้ครับนั่นคือดิลอนบรูคครับแม้ว่าในการยิงในภาพรวมเนี่ยวันนี้จะไม่ค่อยดีนะครับ การยิง 3 คะแนนวันนี้ก็ค่อนข้างแย่ จริง ๆ จุดเด่นของตัวเขาเนี่ยคือการยิง 3 คะแนน
ค่ะ
แต่ในวันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนที่ดูชมเกมการถ่ายทอดสดจะเห็นเลยว่าเขามีประโยชน์มาก ๆ ในการเล่นเกมรับพลังที่เขาให้กับทีมครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับต่าง
อืม
ๆ เนี่ยหลายต่อหลาย play เราเห็นเขาประกบใส่ยานิสอันเดโตคุมโปนะครับรูปร่างนี่เป็นรองแบบชัดเจน พละกำลังนี่ก็สู้กันไม่ได้ แต่เขาก็สู้ตาย รวมไปถึงคริสมิดเดิลตันด้วยในบางจังหวะนี่ก็เป็นเดรอนบรูคครับที่ไปทำให้คริสมิดเดิลตันเนี่ยยิงค่อนข้างยากจริง ๆ ทั้งสองคนครับทั้งจามอแรงแล้วก็เดรอนบรูคเนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญและก็เป็นอนาคตให้กับทีมได้เป็นยาวๆเลยนะครับแม้ว่าวันนี้จะแพ้เนี่ยแต่ก็แพ้แบบประทับใจจริงๆครับช่วง
ค่ะ อืม
All Star Break เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทีมเนี่ยต้องการมากๆในตอนนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดกลับมาเนี่ยนะครับอย่างเจเกรสันอาเลนเนี่ยหรือจะเป็นเจเรนแจ็กสันจูเนียร์รวมไปถึงจัสติสวินเซโลที่กลับมาแล้วนะครับแต่สภาพร่างกายของเขาเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่เข้าที่
อืม
ถ้าเกิดได้เบรกได้ทำการซ้อมมากขึ้น ได้ดูแลตัวเองต่อเนื่องเนี่ยพอกลับมาเข้าสู่ครึ่งหลังของฤดูกาลเนี่ยจะทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยน่ากลัวขึ้นเยอะเลยครับจะมีลุ้น
อืม
play in ลุ้น play off ก็ดูในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเนี่ยครับโค้ชเทเลอร์เจนกินเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าสิ่งที่เขาต้องการจากทีมเนี่ยคือถนอมรักษาร่างกายของตัวเองครับแล้วก็มุ่งมั่นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหลังจากที่กลับมาจาก
อืม
All Star Break ครับพวกเขาจะรอรับการมาเยือนของ Washington Wizards ครับวันพฤหัสที่ 11 มีนาคมนะครับช่วง 8 โมงเช้าห้ามพลาดครับในส่วนของ Milwaukee Bucks วันนี้เนี่ยอย่างที่แอดมินตูนพูดครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นเกมง่ายๆแล้วโหนำมาต่อเนื่องเลย
อา
แต่พอมาเข้าสู่ช่วง quarter ที่3นี่เครื่องเย็นพอเครื่องเย็นปุ๊บก็งานเข้าเลยสิครับทาง
ค่ะ
Memphis Grizzlies ก็ค่อยๆไล่จนโดนแซงตอนแรกนี่ยังคิดว่าจะแพ้แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับพวกเขาจะกลับมาได้ เราเห็นการ run play เกมบุกครึ่งสนามของพวกเขาเนี่ยที่มันดูดีขึ้นนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างอย่าง
อือฮึ
play ที่แพทคอนตันยิง 3 คะแนนพาทีมขึ้นนำเราเห็นการเล่นเกมรับของยานิสที่เป็นแกนหลักเนี่ยแล้วก็มีคนอื่นๆเสริมเข้ามาครับทำได้ดีมากๆนะครับ วันนี้เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยปิดการบุกวงในของเมมฟิสกริซลี่ได้เป็นอย่างดีจริงๆครับและที่สำคัญครับการทำ
อือฮึ
26 แต้มวันนี้ของยานิสอันเทโตคุมโปครับทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนที่ 3 นะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Milwaukee Bucks ครับ แซงซิดนีย์มอนครีฟครับที่
ค่ะ
1,594 แต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อีก
อืม
2 คนที่นำเขาอยู่ อันดับ 2 นี่คือ Big Dog Glenn Robinson ครับ เพื่อนๆที่ติดตามชมบาสมาตั้งแต่ยุค 90 เนี่ยจะจำชื่อคนนี้ได้ คนนี้ก็คือเป็นคนอีกคนนึงนะครับที่โดดเด่นมากๆสำหรับทีม Milwaukee Bucks เขาทำเอาไว้ 12,000 กับ 10 แต้ม
อืม
ในขณะที่อันดับ 1 นี้ก็แน่นอนครับคารีมอับดุลจาบาครับ
ค่ะ
14,211 แต้ม เชื่อว่าอีกไม่นานครับ อีกไม่นานจริงๆครับพญากวางยานิสเนี่ยแซงสบายๆแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายนี่คือยังเป๊ะมากๆ ยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องได้อีกสบายๆหลายปีเลยครับ และที่ไม่พูดถึงวันนี้ไม่ได้ครับ นั่นก็คือ Jrue Holiday ครับ โอ้โห วันนี้เป็นพระเอกตัวจริงจริงๆครับ ในช่วงท้ายเกมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดจะเห็นเลยว่าทาง Milwaukee Bucks เนี่ยเขาไม่มีเวลานอกเหลือแล้วนะครับ พอลากขึ้นมาเนี่ย Jrue Holiday นี่แทบจะไม่มองคนอื่นเลย คือเขามีความมั่นใจมากๆ
ค่ะ
ว่าลูกสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเขาเผด็จศึกเอง
อืม
และเขาก็บรรเลงเองจริงๆนะครับ คือยานิสเนี่ยกระโดดเฮดีใจไปด้วยเลยว่า Jrue Holiday ที่เอาเข้ามาเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยต้องเสียทั้งสิทธิ์ draft เสียอย่างเยอะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งครับว่า Jrue Holiday มีค่ากับพวกเขาแค่ไหน
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปพึ่งยานิสคนเดียวไม่ต้องพึ่งคริสมิดเดิลตันอีกคนหนึ่งครับวันนี้ Jrue Holiday สามารถลงทำการแข่งขันเกิน 20 นาทีได้แล้วนะวันนี้เขาลงสนาม
อืม
22 นาที สภาพร่างกายเนี่ยเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ เชื่อว่าหลังจากที่ All Star Break กลับมาเนี่ยเขาก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงได้อย่างสบายๆครับร่างกายต้องเข้าที่แล้วตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามารอชมกันครับว่าในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ย
ค่ะ
Milwaukee Bucks จะร้อนแรงแค่ไหน
อืม อืม
เกมแรกที่พวกเขากลับมาจาก All Star Break เนี่ยนะครับจะรอรับการมาเยือนของ New York Knicks ครับวันศุกร์ที่ 12 มีนาคม 8 โมงเช้าห้ามพลาดครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ ตารางอันดับในขณะนี้ และสำหรับการแข่งขันในวันนี้ค่ะ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ All Star Break ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ เราได้ก้าวผ่านครึ่งฤดูกาลแรกไปแล้ว เตรียมพบกับความมันในครึ่งฤดูกาลหลังได้เร็วๆนี้หลังจาก All Star Break เลยค่ะ ชอบคลิปนี้ของพวกเรากดไลค์
กด sub ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ